น้องแต่ผู้ผัวก็ได้
ยามนี้แหละ โอ้ย ลาตีมายืนคอยพ่อบักหน่อยบ่ทันตา ลูกทั้งหนาวป่วยไข้บ่ทันได้ใส่ยา สั่งมาคือสักษาไปหารออยู่แก่ใด บ่ใส่ใจควงเงินเปลี่ยนไปทางหาย แรงหรือไงบ่มาบาน ไปตูดกินในงานอยู่หน้าห้านหมอลำหมู่ หาเรื่องมาเว้าคู ไทยบ้านกูเบื่อขี้นา บ่เคยบากะสร้างเป็นเอ ยกำเวน เอย พี่น้องเอ้ย ว่าสิปราศจากเวรเว้นกำจองมาหา ป้ากันไปสองปีก็อยู่ดีบ่มีหอน การได้เอาเขาสอนเป็นย้อนปูฤาษีเห็นดีพร้อมจังย่อมอ่อน ลูกเป็นโตเป็นตอนผัวแห่งกินแห่งเล่นเว้นมือบ่เฮ็ดงาน
ลาตี ผัวเจ้าไปเสลาป่านนี้บ่ทันมาหายาหวานให้หลานแน่ มันเอวหาแต่แม่เอื่อยเป็นแค่แม่ป่ามันแนมหน้ากับเอวล่างบักท่านว่าลูกมึงน่ะมันไข่ได้แล้วนี่
เอื้อยจ้าข่อยสิเฮ็ดจังใด
ไข่แห้ง
พ่อบอกท่านว่าออกจากเฮือนไปแต่งแต่เช้าป่านนี้มาได้มาอยู่ได้ไงแจ๊ค
ไม่คือโต
เมา อ้อมบ้านว่าฉันอยู่เมาซาเมาชายอยู่ให้บ้านเขาจ้าบึนบึนอยู่ว่าสื่อซอยกันแค่เทียมิแต่สแตกแล้วเขาสแตกแล้วเขาซื้อ
นั่นล่ะอยากอายที่บ้านที่เมืองเพิ่นเอื้อย
จังว่าน่ะล่ะมึงน่ะน่ะลูกหนาวลูกไข่ใกล้สิตายแล้วไปยังมาหาบาหายามาใส่ให้มัน
เอาเจ้าก็เบิ่งสภาพข่อยเนี่ยข่อยสิไปได้จังใดเอื้อย
ว่าไปจะได้มึงเป็นแม่มันแน่
เอาก็ยังว่าไปบ่ได้เจ้าเป็นแม่ป้าก็ไปในเปียงเอื้อย
บอบอบอจะไม่กูไปถอมึงน่ะละไป
เอาไปซะ
เป็นสัตว์
บอบอบอบัดน้ำจากใส่น่ะคือพ่อแต่กูบัดน้ำสุดน้อยน้ำกันก็บ่คือพ่อกูนะเปียง
เป็นบ้าติเนาะเสขึ้นพ่อจังได
เอาก็คือพ่อแย่น้อยๆกับข้างซีกูเพราะกูมีแห้งมั้งแน่
ใส่ข้างจังไดเนาะโอ้ยเว้าไปทั่ว
ค่ะ
อุ้ยเขาคือจังมาเคยข้างเลยขออีแฮมึง
ข้างอยู่บ่
มึงนอนนะผัวไม่ละผัวนอนทับมึงมึงอะโอ้ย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 ไอ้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 อะอีอีอีจ้าบ้าแจ๊ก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 อ๋อแจ๊ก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 เอาไปจ้าไปแจ๊กแจ๊กอี
ข้างอยู่บ่ล่ะ เจ้าสิตายติ
อืม
ไม่ไง
เขาก็สิข้างซื้อผัวเขาอันต้นข้างซื้อเจ้าหนักลูกเจ้าคือเขาลูกเจ้าหนี้ไป
กับพวกกูมีแห้งน้ำจักหน่อย
หาเว้าไปทั่ว
หนี้ไปหาเอายาเอาหวานไป
กูว่าไปกับสิว่าเลี้ยวขาข้าวเดียว
ไป
ข้าง
กันแหละ
ไปเจ้านั่นล่ะ
หาสแต็กเนี่ย
รอบเปียกรอบเปียก
ฝ่ามาได้อใหญ่เด้อ
เออ
ลูกก็ไม่ได้ใส่พ่อลูก
เสียงเลย
นอนแต่ว่าเตือนมันมีหมองอยู่กับข้าวออกมานั่นมาล่ะ
แม่ผู้ใดเรามาหาอยู่แถวนี้ใหญ่
ขี่เรานะค่ะน้ำพวกนี้ล่ะ
ก็สิหาคักแท้ก็สิเมาคักแท้เดี๋ยวนี้
รับสอดแกงอะสิเมาข้างตัวเนาะสีเราเนาะ
บุญจันทร์ลงทาง หาสตังค์ว่าข้างไทย กลับมาจากเล่นใจถึงเล่นบอกเล่นไพ่บ่เคยได้ต่อทุน ในสมองเป็นวนวน อารมณ์คน หงุดหงิดให้เมาอย่างผิดหัว ถ้าเบิ่งดอกเบิ่ง
เด็กกี่กันนั่นมาหายาหวานแต่ใดโอ้ย ละ
เมามาอีหลีใหญ่
ที่เรา
ไอ้จันตัวนั้น
บอก ว่าแดกตายแม่งมือแม่งเราน่ะ
โอ้ยเนาะไอ้ ไปหยังคือเมาสุมือสุเว้นแต่ไอ้จันเจ้าก็ได้เนาะ
โอ้ย โอ้ยลาตี มียังงอนงอนไม่ไอกินมาละไออยู่เขาแห้งแห้งสนิทนั่นนี่ละ
จังสี่ล่ะมาหอดก็มาถามหาแนวกิน ลูกใครลูกว่าสบายเจะเคยถามข่าวลูกว่าไอ้ฮะ
โอ้ยใครก็ปล่อยมันสักวันไปหาเขาหาหนามาสุไอ
มึงเบิ่งไว้ได้บักท่านมามึงเบิ่งไว้ย่อเป็นตัวอย่างหมาบักดังกี่เฮียนก็ยังหูหอนอันนี้อีหยัง แขกไปไทยมา ไม่อยากอายคนเด็กเหรอคุณจัน สแต็กแดกเราบ้านเราจะไม่กินในเขาฮะไปหาแดกทิ้งไปบอกมึง
โอ้
เอ้ย ใจเย็นๆอย่าไปว่าน้ำข้นเมาโมโหเรื่องดอกเอ้ย เจ้าคือกันได้คุณจัน เมาแล้วก็ไปหาอาบน้ำนอนไปไอ้ไป
มึง ที่เรา
ลาเตี๋ย
กันสามคน
ให้กูถามมึงเนี่ยเถอะ
แม่นหยังเดี๋ยวนี้ไอ้
มึงนี่บ่สั่งบ่สอนเลยมึงบ่
เอา
มึงไงมันมาด่ากูจังสิมึงบอกกูย่านกูอายกูอายคนบ่เหรอ
ไปหยังเจ้าคือบอกจังสีไอ้เราเป็นเอื้อยคอยใส่คอยไปสร้างไปสอนเราได้จังใด
ฮะ
เราก็หาบอกไปทั่วได้เดี๋ยวนี้
มึงหักเอ้ยมึงไรแม่นบ่
มันเป็นจังสันละคอยกะห้างสู้คนน่ะล่ะไอ้จันเจ้าอย่าบอกไปทั่วได้หรอก
มึงบ่หักแม่นบ่อีน่า คันสัวหักกันหลาย สัวสามปู่สามคนนี่ก็
คอยบอกคอยจ่า
หนีจากเงี้ยกูไป ยักไป เหม็นกูคุยสู
เอาคุณจัน
ไป
ไม่อยากเล่นจังสิ
มึงเจ๋งหลายสันบ่นายพอมาคือมึง
เฮ้ยเก่งเลย
บ่คิดถึงพ่อแม่เฮ็ดกันป่านนี้
เฮ้ยใครต้องไปเขาครับ
มาตบตีทำลายมึงก็สร้างว่าอายมึงเฮ็ดได้กับคนลอย
เอ้ยนี่ละคนเมินคนเก่งเนี่ย
มื่นตามึงเลยมื่นตามึงด้วย
ยัง
ลูกมึง ลูกก็ยังน้อยๆมึงหานไปกูสะล่อง
มึงก็สิโพสิโพแต่มาสั่งมาสอนกูเนี่ยนะ
หุบปาก แน่จริงมาตีกู
โว้
สันดาน
มึงเอาแท้จะอีอุตสา
ไอ้
ว้าวว้าวว้าว
อย่าเถียงกันดอกเลย
โว้
บอก
โอ้โหโห
เลยไปเถอะอยากอายแค่บ้านในเมืองพันนะ ไอ้จัน ว่าละเลย
อุตสา
เจ็บบ่
มึงเป็นอะไรมึงก็สิโพสิโพแท้
ไอ้ไม่ได้มา
จ้า พอแล้ว
ไอ้จ้า
โอ้ มึงเองกับกูแท้ โอ้ก็มึงมาโดนเลยอุตสา
เอาลูกมึงละ
เจ้าเฮ็ดจังสิได้จังไหนเหรอ
ยัง
เจ้าเฮ็ดแม่ป่าจังสิได้จังไหน
ใครจะบอก
เจ้าเฮ็ดกับลูกกับเมียจังสิได้จังไหนเหรอ
มึงมาอย่างกับอีลาตี มึงว่าบอกอะไรมันเป็นลูกกูเป็นบอลนี่ฮะ มึงจะไหนจะบอก
ไม่เห็นลูกเลย
ให้กูถามมึงเลยเถอะ มึงอะไรจะว่ามันเป็นลูกกู ฮะ
แต่ลูกเจ้าตัว เจ้าขืนใจคอยเจ้าข้อเพลงคอยแต่งอนความเมาของเจ้า
เออ จังไหนจังว่ากูขืนใจมึง
ปักเลยน้อยนี่มันกับลูกเจ้า
บุญจันทร์หันเมืองนา อีลาตี อีหา อีเล่นเอ้ย มึงก็สั่งข้าว่า ดูหาข้าความใส่กูทำลายคมเขิน สร้างมาวังกี่หืนโม่เราคืนข้อหอยมาหาปล่อยหาคุยซากมาคุยอยู่คือแหง มึงมึงเบิ่งในนี่นะที
ไม่ต้อง
มึงเบิ่งน้องมึงเนี่ยเป็นหยัง พันท่าขี้ท่าแป้งจักสีสิวสีแดงน้ำเลี้ยงย่อยปั่นห้อยไป จักเกิบน้อยเกิบใหญ่ไดโนเสาร์เหยี่ยวหน่อย อีผีว่าอีอาสามเอ้ย มึงไม่เอา
ไม่ยังใจเลยนี่เลยแลมันหอดแล้วก็เดินมาไก่แท้
เก่งกับไอ้ว่าเก่งมาเก่งกับบักบุญกัน
ฮอดแล้วฮอดแล้ว
ไอ้นี่เก่งแค่บุญกันนะ
วางหัวมา
ทองคำน้ำหาอายใช้บุญจันทร์ดันดันหัว
มึง โอ้ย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 
มายืนจองแข้งหัวเราหัวเยอะทะเลยครับ
เฮ้ย
ปาติโท ไอ้บุญจันทร์
เก่งกับไอ้ว่าเก่งมาเก่ง
นี่มาเด้อ
ว้าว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 
ไอ้ยังไม่เห็นแบบ
โอ้ย
เห็นแบบนี้
ไอ้ทองคำ
เห็นไม่กล้าเห็นแบบนี้กับทองคำ
มันมาแมนจังสันเลยทองคำ
เห็นแบบนี้หมายความว่าจังไหนบอกกลับบ้านกลับซองกลับเจืองานว่ามันมีลูกมีเมียอยู่นี่เป็นบ่
มันมันมันมาแมนคือเจ้าเขียนได้ทองคำเรื่องนี้ให้อธิบายได้เด้อทองคำ
ผู้ใดล่ะหมูมันเดี๋ยวล่ะ
โอ้
ไอ้จัน ผู้หญิงผู้นี้เป็นไผไอ้จัน
หมูกรุงเทพเป็นจ้า
มึงอยากรู้ว่าว่ากูเป็นไผ ท่านอยากกูสิบอกให้มันตาแจ้งเด้ออีลาตีอีผีบอยากกูนี่น่ะเป็นเมียไอ้บุญจันทร์เว้ย เมียไอ้จันจังไหน ข่อยนี่เมียไอ้บุญจันทร์ข่อยนี่เมียไอ้บุญจันทร์
บอกมันเนี่ยทอง
จันทร์ก็ตกพวก นี่ลูกชายแล้ว สร้างเก่าบอกเก่าว่าบ่เบิ่งเก่าหน้าจะฟังแล้วเนาะ
เบี้ยมากกว่า
หนังหนาเน่าๆจังซี่หรือเปล่าผู้ใดเขาเสียมึงเป็นเมีย กูอยากพูดด้วยกันล่ะว่าเมียไอ้บุญจันทร์เนี่ยสิหน้าตางามลืมกูเพราะปันไหนพวกกูไม่เห็นแหละแอะขี้เดียกบางนิดหน่อยนี่ลูกมันบอกกูสิปีนพัน
โอ้ยเราเห็นของเมียกูเบิดเราบอกโอ้ย
กล้าดีจังไหนมาเปิดซินกูอะ
แค่ไหนจะมาเปิดฝากระโปรงน้องกู
ผู้หญิงมันตายเดียว
เป็นเขาเห็นเบิดกระบินละบ้าน นะมันบ่ปลอดภัยเด้
จัดการมันให้คอยเดี๋ยวนี้จัดการมันเดี๋ยวนี้
เอาผัวมึงไปถ่ายอยู่ในรถเดี๋ยวเย็นจัดการ
นี่คือคำสั่ง
<laughs> ไป ซุ่มผีเป้า
ข่อยบ่แม่นผี
แม่น
บ่แม่
มึงเบิ่งว่านี่กูเป็นไผนี่
อีปอบนายห้อยควายถึงมึงอ่ะ
ไอ้ห้อยกล้วยพอมึงมึงกับเบิ้งลูกประคับกูเนี่ยเป็นหยัง
ยังกัน
หมอผี
เอาเอาได้ใจสิไปมัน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 เอง
เอาเลย สู้กูผีกูสั่งเอาเลย เฮ้ย เฮ้ย เล่นเลย
สมน้ำหน้าว่าซุ้มสูเลยนะ ต่อไปนี้นะมึงเจอไว้นะ เจอไว้ว่ายังไม่อยู่กับผัวกูอีกบอกสอนนะมึงพร้อม
บอกมัน
ไปไปว่าแล้วมาเสียวจังไหนนั่นน่ะ
ลาตี
ซอยเมียได้
จำใส่สมองไว้ได้ละเตี๋ย น้ำนาจังมึงนี่บอกกูเสียวเห็นลูกเห็นเมีย เมียกูนี่มันต้องจังสี่ไว้ มันยังกี่สมกัน
มึงได้ยินแล้วมันบอกขั้นได้ยินแล้วซุ่มซุกกับตายอยู่นี่กูเสียวผัวกูเมื่อบ้านไป
ไอ้แหวนเพื่อนเสียจ้า
มันส่งเหม็นตุย
หน้าลายลายเสือกใส่ผ้าแพรวา ซุ่มผีเป่า
บ่แม่นผี
แม่นพ่อ ให้กระบินเขาชาเบิด อำเภอวัดสูเป็นผีเป่าให้เขาตายจักโตแล้ว เพราะฉะนั้นสูสิอยู่นี่บ่ได้กูสิเอารถเกตมาเกตเทศด้านเสริมสวย เข้าใจไหม
ปล่อยข่อยเถอะเอ้ยแล้วโดนข่อยเนี่ย
ว่าจะไหนในมันล่ะ ซุ่มสนีซุ่มสนีหีลอย กูจะไปถอนหมอยให้ม้าพ่อใหญ่พง สมน้ำหน้ากะลาหัวจอกกระท้อหน้าแว่นพายเรืออกเอ็น กูบอกแล้วเก่งกับไผ่บอกเก่งมาเก่งกับทีมงานเมียน้อย อ่ะขอเสียงทีมงานเมียน้อยเนี่ยเปีย อีหามึงใส่ห้องหีกูอยู่
อีพิกอีพิกกระสือไปน้องกูทำไง
อีกระสือหยังบักจันไปเอาล่อยูมาใส่มัน
ไปไป
เอาอีนี่มันเก่งแต่มันก็จูดกระโพกเส้น ปากมันก่อนนะ
ตาจัว
กูติจูดกระโพกไล่สูคือเอาผีออกจากเฮี้ยนนี่ โอ้ยโอ้กูเสียวหีกูเนี่ย
ไอ้แจ๊ค
ว้าย
แจ๊คหน่อยเนี่ย
อีเสีย ว้าย อีปอบมึงไง
บายตาติวดเกิน สวงกะสันหันใจใหญ่ ไอ้บุญจันทร์ขับเลย น้ำตาไหลบ่เกิดดาผัวคือกาดาประจา ลูกกับความเดือดดานบ่เรื่องเดียงเสือ พอมา
ป่าเอาไป จังไม่เหลือใจเท
มึงเนี่ยจริงมึงกลับมาตีกับกูกันนะอีห่ามึง
และฟ้าเอ้ย และฟ้าสีเหลือ
หอมดอกตีนเป็ดยามเธอ
กูสิตายเตี้ย
สุกกูเฮ็ดหยัง
ไม่ได้สู้
เฮ็ดหยังกับ
ตีนแดก โถครับแม่อยู่ตี
และฟ้า สีเหลือ
ผิดติ
พากันอย่างคันเท หัวความแพ้ไปแม่ ยัง เข้าในดงพงป่า ตอนเวลา คำคอย แมงหิงหอย ซอยส่องแสง ลูกแพง
ใจดำยาเลยค่ะ
เอ้ยเจ็บ
ไม่หยัง
เป็นยังไงจันแล้วก็เห็นกับหอยกับลูกกันสิเอ้ย
ผู้ชายมันมักไหมมันก็ลืมเก่าจังสี่ล่ะ เขาน่ะมันผู้โจผู้แม่มึงมันผู้หาย
ผู้ให้ข่อยก็มีหัวใจอยู่ตัวเอ้ย
นี่หัวใจกระซ้างอันนี้แหละเขาว่าสิ่งที่ไหนมันฟังความหูได้นี่
แจ๊ค
คือไปไหนไม่หยังอีก
จะตอกย้ำน้องหลาย มาไล่ห้องนี้แบบนี้เขาสิพาน้องไปอยู่ใส่ละเอียดบักท่านว่าจะไปอยู่ทางไหน
บ่อึดมองอยู่ตามกูว่ากูจะพาสูไปอยู่พูนกับฤาษีตาไฟอยู่นะ
ฤาษี
เออ
เป็นบ้าจี
ไม่หยัง
ไอ้นิ่งเนี่ยสามคนฤาษีก็สิข่มขืนน้องหรอตัว
โอ้ยอีปอบมึงเอ้ยบอกหยังมึงก็บ่คิดก่อนแน่นอน บ่ต้องย่านฤาษีสิข่มขืนสูคันฤาษีสิข่มขืนสูน่ะติกูนี่สิข่มขืนฤาษีก่อนอีก
เอาจังสันบ่เอ้ย
น่าจะอะไรนี่นะออกเดินทางไป
ส่วนกะข้างเนี่ย
ไปโชว์ชุดแต่มันบ่ถึงนั่นเหมือนกันนี้นะครับ
เอาล่ะ
มันตื่นมาแล้ว